เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แฟนบอกว่า ปะเดี๋ยวพากลับบ้านพาไปสู้ชีวิตนะคะ เมรี่เจนว่าสู้ชีวิตแล้วนะคะ แฟนสู้ชีวิตกลับอีกค่ะ ไอเรานึกว่าจะพาไปเที่ยวก็หาชุดสวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ชุดสวยๆโดนสไตลิสต์พับไปครึ่งขานะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าบูทวิตองไปอีกนะคะ ด่านแรกที่เจอก็คือไส้เดือนค่ะ ทุกที่คือรันเวย์นะคะ เราจะเดินสับๆไปเลยนะคะ
เดินไปไม่กี่ก้าวนะคะ ก็เจอคันเบ็ดคันแรกที่แฟนใส่ไว้ให้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะคะ เราแค่มายามเบ็ดนะคะ ภาษากลางยามเบ็ดเขาเรียกว่าอะไรคะอันนี้เราก็เอาภาษาอีสานมาพูดเลยเนาะคันแรกไม่เจอนะคะ ไปดูคันที่สองสิ
นี่คือการใส่เบ็ดครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีปลาตาบอดตัวไหนมาโดนเบ็ดของเราไหมนะคะ เจอแล้วค่ะคันนี้โอ้ยน้องผู้โชคร้ายนะคะ
ถอดเลยถอดเลยถอดหลักเลย
จะโดนเมรี่เจนเอามาทำ